สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาดูนายหน้าทุเรียนนะครับ มัดจำ2 ล้านห้ามตัดขาย ไม่คืนเงินนะครับ สองผัวเมียเป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ คอยซื้อเหมาทุเรียนตามสวนร้องไห้มาขอความช่วยเหลือ จากเพจสายไหมต้องรอด เหตุถูกเจ้าของสวนทุเรียนนะครับโกงเงินมัดจำ2 ล้านบาท อ้างว่า สวนทุเรียน ยกให้ลูกไปแล้วห้ามข้ามมาตัดลูกทุเรียนอีก ส่วนเงินมัดจำ2 ล้านบาทก็ใช้ซื้อของหมดแล้ว ไม่มีเงินคืนให้ ถ้าเจอแบบนี้ครับท่านผู้ชม สองผัวเมียก็พูดไม่ออกนะครับ ที่ผ่านมานางสาวหัสกร อัครดบทรัพย์อายุ31 ปีนะครับท่านผู้ชมพร้อมด้วยสามีเข้ามาขอความช่วยเหลือกับนายเอกภพ เหลืองประเสริฐที่ปรึกษารัฐมนตรีผู้ว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ และผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด ขอให้ช่วยเรื่องกฎหมายเอาผิดกับเจ้าของสวนทุเรียนนะครับที่มาหลอกเอาเงินมัดจำไป2 ล้านบาท สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ส่วนนางสาวหัสกรนะคะเล่าให้ฟังว่าตนกับสามีเป็นชาวชุมพรนะคะ ถึงช่วงทุเรียนออกดอก ตนก็ตระเวนไปซื้อทุเรียนตามสวน พอดีไปเจอสวนทุเรียนที่ตำบล บ่อเวท อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะ มีลุงสายันเป็นเจ้าของสวน ลุงจึงพาตนขับรถตระเวนดูสวนทุเรียน เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ200 ไร่นะครับท่านผู้ชม ตนเห็นว่า ทุเรียนสวยใกล้ออกดอกหมดแล้วประมาณอีก120 วันนะคะคงเก็บผลผลิตได้จากนั้นจึงขอตรวจดูเอกสารว่าใครเป็นเจ้าของสวนทุเรียน โดยตรวจอย่างละเอียดแล้วพบว่า ลุงสายันเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์สวนทุเรียนนี่จริงนะคะจึงตกลงกันว่าจะวางเงินมัดจำ2 ล้านบาท เพื่อขอจองสวนทุเรียนไว้ และท่านผู้ชมครับวันที่4 มกราคม 2567โอนเงินมัดจำงวดแรกให้ไป 300,000 บาทนะครับและวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับได้โอนเงินมัดจำเพิ่มไปอีก 150,000 บาทจากนั้นวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ได้โอนมัดจำงวดสุดท้ายให้อีก 1,550,000 บาท รวมเงินมัดจำทั้งหมด2 ล้านบาทนะครับจึงเริ่มทำให้สายัน จองการตัดทุเรียนกันในวันที่ 14 เลยโดยมีภรรยาของลุงสายันอยู่ด้วยในตอนเซ็นสัญญา ต่อมาวันที่ 3 มีนาคม 2568 นะครับตนเดินทางเข้าไปดูผลทุเรียน ว่าสามารถเก็บได้หรือยังแต่พอไปถึงสวนทุเรียนได้พบหญิงชาย2 คน อ้างว่าเป็นเจ้าของทุเรียน ได้ไม่ยินยอมให้ตนเข้าไปในสวนทุเรียนตนจึงนำเอกสารสัญญาออกมาแสดงให้ดู ว่าเจ้าของสวนทุเรียนได้เซ็นสัญญาพร้อมรับเงินมัดจำตนไปแล้วแต่ชายหญิงคู่นั้นก็ยืนยันว่าสวนทุเรียนดังกล่าวเป็นของตนนะครับตนจึงเข้าไปคุยกับคุณสายัน ลุงสายันได้ ให้คำตอบว่าลุงได้ยกที่ดินกับสวนทุเรียนให้ลูกสาวกับลูกชายไปแล้ว ลุงไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินสวนทุเรียนแล้วพร้อมบอกว่าให้ตนไปตัดทุเรียนอีกสวนที่อยู่หลังเขาซึ่งสวนนั้นเป็นทุเรียนยืนต้นตาย สะส่วนใหญ่ตนจึงไม่ยินยอมนะครับจึงทำการ ขอเงินมัดจำคืนปรากฏว่าลุงสายันตอบว่า ไม่ได้นำไปซื้อของใช้หมดแล้วไม่มีเงินคืนให้ตนจึงบอกไปว่าถ้าเป็นแบบนี้ตนจะไปแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดกับลุงที่มาหลอกลวงกันแบบนี้ ตอนที่ตนเข้าไปหาลุงสายันนะครับพบว่าลุงออกรถกระบะป้ายแดงกับรถ แบ็คโฮใหม่เชื่อว่าน่าจะนำเงินมัดจำของตนไปซื้อนะครับท่านผู้ชมต่อมาวันที่ 21 มีนาคม 2567 นะครับ ทางลูกสาวลุงได้ติดต่อตนไปเข้าตัดลูกทุเรียนในสวนได้เพราะกลัวพ่อจะถูกดำเนินคดีตนจึงพาทีมงานเข้าไปตัดพอตัดประมาณ400 กิโลกรัม ตนจ่ายเงินไป 101,920 บาทก็ถูกสั่งห้ามไม่ตัดอีกเพราะลูกสาวกลัวว่าตนจะหักเงินมัดจำ2 ล้านบาทไปกับทุกค่าทุเรียน คือเป็นที่รู้กันว่าเงินมัดจำ2 ล้านบาทจะคืนให้ในงวดสุดท้ายของการตัดทุเรียนเสร็จสิ้นหรือไม่ก็หักล้างกันกับค่าทุเรียนตนจึงเดินทางไปแจ้งความไว้ที่สภ.
ตกพรมจังหวัดจันทบุรีนะครับ จากนั้นทางตำรวจได้เรียกมาไกล่เกลี่ยกันตนได้ถามลูกสาวตนเองว่าถ้าเจอกับคุณลุงสายันที่เอาเงินไปหนูจะถามลุงว่าอะไรสิ่งที่ลุงพูด ตนต้องร้องไห้ ตอนนี้ตนทุกข์ใจ นักมากมากตอนกลางคืนนั่งร้องไห้ไม่รู้จะทำอย่างไรดีเงินที่เก็บมาทั้งหมดก็เอาไปลงทุนกับทุเรียนส่วนนี้ แต่ต้องมาถูกโกงแบบนี้ตอนนี้จนหมดตัวแล้วจริงๆ ถ้าคุณลุงได้ดูข่าวนี้ คุณลุงน่าจะเห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะครับแม่ค้าเขาลำบากมากเชื่อว่าคุณลุงก็เคยเป็นชาวสวนมาเหมือนกันลุงน่าจะเห็นอกเห็นใจกัน ลุงทำแบบนี้มันจะเป็นจะเสียชื่อ ไปจนถึงจังหวัดจันทบุรีด้วยส่วนลุงจะนำเงินไปซื้อรถป้ายแดงหรือจะไปซื้อรถอะไรแต่เงินมัดจำลุงก็ควรที่จะคืนเขา หลังจากนี้ตนจะประสานไปที่สภ.ตกพรมเพื่อให้ดูในการรูปคดีนี้ด้วย นี่ครับท่านผู้ชม
มาตั้นแสดงว่าโจกโดนโดนแล้วอ่ะ แบบบอสหนูนะให้ยงจองนะมันเลย
ล้านสองล้านไม่ใจง่ายเหมือนระดับเราไอ้หลักเนี้ยเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ย ไม่สามารถได้ในจัดนี้เรา เพราะเรามีตัณหาเครื่องข้างอยากจนครับเอ็นใจคนจนพี่น้องครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องครับ ที่เข้ามาชมจอง SOMSAK Channel และวันแล้วผมนายทองไม่ได้เข้าไม่มีน้องครับไม่ใครสบายครับก็พี่ชายก็เสียนะครับ ทีนี้ก็ต้องทำบุญครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ รู้สึกว่าพ้นใกล้เครียด ก็มาคุกปากนั่งตะลุงอันเข้าต่อไป ท่านผู้ชมครับเมื่อเข้ามาเลยกดจดไลค์กดแชร์พี่น้องครับ
มันเนี่ยอย่าจุ่มยงจุ่มจักใจแนวนี่นะว่าติดตามกันพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ผมนายต้องน้อยน้อยก็เข้าไม่ลาพี่น้องครับสวัสดีครับผมครับ